Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the
สวัสดีครับ ชาวฮักเที่ยว วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับน้องหมาจรจัดที่ท่ากกแห่กันนะครับ น้องหมาจรจัดเหล่านี้มีจำนวนมากเลยนะครับ แล้วก็มีอยู่หลายจุดด้วย มีมากมาย แล้วก็มีการคุมกำเนิด มีผู้มาดูแล จากผู้ใจบุญนี่แหละครับ ที่มาช่วยกันดูแล หาที่พักพิง หาน้ำ หาข้าว มาให้พวกเขาเหล่านี้
ผู้ตรวจการ ผู้ตรวจการ
แล้วก็มีการบริจาคเข้ามายังเพจหมาจรท่ากกแห่นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูครับ
หัวโต พอแล้วลูกพอแล้ว พี่ไงกินยังเนี่ย เพิ่งมาว่าแม่นบอก นี่สามข้อ
Hold my breath, looking up. Life moves in waves, it keeps changing. Catch a glimpse of what was you and me. It's gone again. Sinking in, back on the shore. One foot in front of the other.
เออใครอยู่นอนมีแรงน้ำมีหยัง
Close my eyes and feel you hold my hand just like you used to back then. These hopes dance high like sparks before they go out. But in that second, you're still mine. Diving in to all this endless space,
ฝั่งนี้มี
falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part.
บ่ซ้ำพ่อ ใหญ่เนี่ยพ่อใหญ่เนี่ยเราเขาโตหลายกว่า โอ้ย
Swimming in this deep,
ถูกอีหลีแท้นี่ ว่า
deep blue. I know I'm floating on this dream, but soon comes morning. For now I'll embrace our wondrous sea.
มันยังบ่กินอาหาร
ตอนนี้เราก็ได้ภารกิจใหม่นะครับ
มันอีก 2 เป็นมาก
มาดูน้องหมากันครับ พี่กวางบอกว่ามันคือหมาเด็กครับ เด็กยังไงไปดูกัน
Still I see you, sweet escape, a lovely start, but letting
เป็นหมาป่าเด้ น้อยๆหูจัก
Spark,
แนว
swimming in this deep, deep blue.
ทางด้านข้างก็จะเป็นอาหารสำหรับแม่หมานะครับ
เอาคู่หนึง
ตอนนี้แม่หมายังไม่ได้มานะครับก็จะอยู่บริเวณนี้แหละครับ ตอนนี้พี่กวางก็จะพิสูจน์ว่า
ห้องเนี่ย นั่นเห็นป่ะ
ตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัวนะครับ
ตัวผู้ตัวแม่ ตัวผู้เป็นบ่ เออเอาตัวผู้ไม้ไว้เออตัวผู้
น่ารักน่าชังไหมครับ หน้าตาเหมือนจะเป็นพวกสายพันธุ์พิทบูยังไงครับ
ไว้ใจหน่อย ผู้ได้แม่ เออผู้น่ะเห็นบ่เอาไปเลยคู่หนึ่งเลย
เอองาม
เอา ดำมาลูกดำมา ดำดำดำ
ผู้ สามแล้ว
<laughs>
สีเท่ากับผู้ ถ้าบ่เพิ่งบ่ผิดนะ
ตัวนี้สีเทาป่ะ
นั่นสี่แล้วตัวผู้
ตัวผู้เบิดเลยป่ะ
บ่มีตัวแม่อยู่
โอ้มีตัวแม่นำ มีแต่ตัวงามๆจ้ะ
แม่ไหน
เมียว่ะ
เมีย
<laughs>
ผู้สี่เมียหนึ่งละยังเหลืออีกตัวหนึ่งตัวไหนล่ะจำได้ไหมล่ะ นาคนาคนาคมาลูกมา โอ้เขาขโมยไปล่ะสีขาว
ตัวนี้ มีสีช็อก
เห็นบ่ล่ะ
มันบ่ได้ใหญ่เลยเนาะเอาไว้โพโลผมว่า
มันเอาไปได้จังได
ตอนนี้ก็เจอแล้วนะครับสีขาวที่ตามหาอีกหนึ่งตัว
โอ้ยสงสัยแม่มันขาบมาก เห็นคนไหลเล่นหลาย
เป็นอยู่มาอยู่หลุมใกล้ๆกันครับ
โอ้ดีทำ
พี่กวางมาสำรวจแล้ว
ไม่มันแยกกันอยู่เดี๋ยว
ยังไงครับตัวเล็กๆข้างใน
ทำไงวะ
เจอแล้วครับน่ารักน่าชังเชียว
แม่ว่า
ตอนนี้พี่กวางก็ได้ภารกิจใหม่ครับ ย้ายน้องหมา ออกจากหลุมที่มันตื้นๆแล้วก็แดดส่องครับ มาอยู่กับอีก เพื่อนมันหรือว่าตัวหลุมสีขาวครับ แม่มันจะได้ดูแลทีเดียวด้วยกันหมดครับผม
สไลด์ลงไปเลยลูก
เอายังตัวหนึ่งบ่
ถ่ายภาพบ่
วิดีโอ EP ภารกิจย้ายน้องหมา <laughs> คือใช่ละแม่มัน มันบ่อันนี้ปานใดมันจะบ่ค่อยอันบ่อันนี้